ฉันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนรู้ไหมคะ วัดโพธิ์ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวนะนันทิยา เธอจะพาฉันไปเที่ยววัดโพเนี่ยนะ ฉันเดินทะลุปรุโปร่งถึงไหนถึงไหนแล้ว แล้วก็วัดโพนี่ก็ไม่ใช่สถานที่ที่มันแปลกใหม่อะไร แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ามันมีสถานที่ที่เป็น unseen ของวัดโพที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนในรอบ 20 ปีค่ะ และเขาเพิ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็น unseen ของวัดโพที่ชื่อว่าสระจระเข้ค่ะ เคยได้ยินจะสระจระเข้ไหมคะ งานนี้เรียกว่าเป็นการเปิดให้เข้าชมในรอบ 20 ปีเลยนะคะ วัดโพได้มีการเผยโฉมสระจระเข้ unseen สวนพันไม้และไม้ดอกในวรรณคดีกลางวัดโพค่ะ แห่งใหม่ โดยสวนแห่งนี้เนี่ยจะมีความร่มรื่น และก็มีเสน่ห์แบบไทยๆ และก็จะมีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้เข้าสักการะด้วยนะคะ ซึ่งทางสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ และก็เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ บอกว่าตอนนี้วัดโพได้มีการเปิดสระจระเข้ unseen แห่งใหม่ของวัดโพแล้วค่ะ เป็นสวนขนาดใหญ่นะคะ ปลูกพันไม้และไม้ดอกในวรรณคดีอยู่บริเวณกลางวัด มีความร่มรื่นมากๆค่ะ มีสระน้ำแล้วก็ตรงกลางสระจะมีภูเขาและบันไดเล็กๆ สามารถเดินขึ้นไปได้ บริเวณด้านบนก็จะมีเจดีย์ขนาดเล็กนะคะ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนบริเวณโดยรอบของสระนั้นก็จะมีการปลูกพันไม้และไม้ดอกในวรรณคดี ถือเป็นสวนรูปแบบวัฒนธรรมไทยแท้ๆเลยค่ะ สามารถจะไปนั่งพักผ่อน นั่งชมความงดงามของบรรยากาศโดยรอบในวัดได้นะคะ โดยสระจระเข้นั้นเปิดให้เข้าชมแล้วตั้งแต่จริงๆเขาเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยตั้งแต่เมื่อช่วง ปลายปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ จุดจะสระจระเข้จะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของวัดโพค่ะ เพราะว่าเวลาที่ ใครมาวัดโพเนี่ยคนมาวัดโพก็จะนึกถึงพระพุทธไสยาสน์ใช่ไหมคะ พระนอน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ เพราะว่ามีความงดงามเป็นที่ประจักษ์ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จน TripAdvisor เว็บไซต์ท่องเที่ยวรายใหญ่ที่สุดของโลกจากประเทศอเมริกา ก็ได้มีการประกาศผลโหวตประจำปี 2024 นะคะ จัดอันดับให้วัดโพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับ 9 ของเอเชียค่ะ ซึ่งคนหลายคนก็รู้จักวัดโพจาก ภาพแล้วก็ องค์พระพุทธไสยาสน์เนี่ยแหละ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการนวดไทยด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าสระจระเข้เนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ ทางสมเด็จพระมหาธีราจารย์ท่านก็บอกว่าสำหรับที่มาของการเปิดสระจระเข้เนี่ยนะคะ ท่านได้มาปฏิบัติศาสนกิจแล้วก็มาเป็นประธานการปฏิบัติธรรมประจำเดือนของวัดพระเชตุพนนี่แหละค่ะอยู่บ่อยครั้งแล้วก็เห็นว่าสระจระเข้แห่งนี้อยู่ใกล้เคียงกับบริเวณดังกล่าวไม่ได้เปิดให้คนเข้าชมมานานกว่า 20 ปีแล้วนะคะจึงอยากที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้และก็จุดเข้าชมของนักท่องเที่ยวเพราะสระจระเข้แห่งนี้มีความร่มรื่นและก็มีเสน่ห์แบบไทยๆถ้าได้รับการพัฒนาปรับปรุงขึ้นใหม่จะเป็นที่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะท่านจึงได้ปรารภให้ฝ่ายเผยแพร่ของวัดโพเนี่ยซึ่งมีเจ้าคุณเทียบซึ่งเป็นประธานฝ่ายแล้วก็มี พระสุธีระวชิรปฏิญาณเป็นรองประธานช่วยดำเนินการเรื่องการพัฒนาขึ้นมาใหม่แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทางวัดแล้วก็ผู้ที่เข้าชมด้วยนะคะสำหรับจุดสำคัญที่บริเวณสระจระเข้แห่งนี้เนี่ยไฮไลท์นอกจากความสวยงามของตัวสระแล้วก็พันไม้ในวรรณคดีมากมายแล้วจุดนี้จะเป็นจุดที่สามารถมองเห็นความงามของพระมหาเจดีย์ศรีรัชกาลได้อย่างชัดเจนค่ะถือว่าเป็นจุด unseen หรือว่าจุดถ่ายภาพแห่งใหม่กลางวัดที่สวยสดงดงามยิ่งนักนะคะในสระจระเข้นี้จะมีสระน้ำแล้วก็ตรงกลางสระมีภูเขาแล้วก็บันไดเล็กเดินขึ้นไปได้นะคะก็ใคร ไม่ได้ไปวัดโพนานแล้วก็ลองไปดูค่ะจะได้เห็น unseen แห่งใหม่ของวัดโพด้วยนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาชมไปชมด้วยตัวเองค่ะและจะทำให้เราเกิดความรู้สึกรักและก็ภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะคะแล้วก็ความเป็นคนไทยประเทศไทยของเราว่าเรายังมีสิ่งดีๆมีสิ่งที่คุณค่ามีคุณค่าควรค่าแก่การอนุรักษ์รักษาไว้ให้เป็นที่ภาคภูมิใจของคนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะคะซึ่งวัดโพเนี่ยก็มีความโด่งดังในระดับโลกอยู่แล้วค่ะการที่บูรณะสระแห่งนี้ขึ้นมาทำให้ ชาวต่างชาติได้เห็นถึงความงามของพันไม้ของเราและเป็นไม้ในวรรณคดีด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เกิดการสร้างความประทับใจแน่นอนแล้วก็เป็นจุดนั่งพักที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของวัดโพนะคะใครสนใจก็ไปเยี่ยมชมกันได้เลยค่ะ